สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกุมภ์นะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ค่ะ บรรยากาศการงานการเงินของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไร ค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ การทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เราจะแบ่งคำทำนายออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นการทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่รองานอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าในเดือนนี้นะคะ บรรยากาศการงานจะเป็นอย่างไรค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณได้ไพ่เดอะมูนค่ะ ตามมาด้วยไพ่เดอะทาวเวอร์นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ เดือนนี้คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่เลย อายุเยอะๆนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟเขาจะมีลักษณะที่ใจร้อนนะคะ ค่อนข้างใจร้อนก็เป็นคนที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าราศีธนูนะคะ ไพ่ออกมาไม่ค่อยดีนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเดือนนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ชัดเจนนะคะ ถ้างานที่ยังทำอยู่นะ ก็รู้สึกว่า อะไรหลายๆอย่างไม่ชัดเจน มันไม่ได้คำตอบ มันทำให้คุณตัดสินใจลำบาก แล้วแถมแบบมีข่าวไม่สู้ดีมาด้วยนะ มีบางเรื่องบางอย่างนะ ที่ทำให้คุณช็อกในความรู้สึกนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานกระทันหัน หรือว่าเปลี่ยนงานกระทันหัน เพราะว่าความรู้สึกที่ว่า บางอย่างเนี่ย มันน่าจะได้คำตอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะ จริงๆคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ อยู่ตรงนี้มานานนะคะ ตำแหน่งก็ถือว่าสูงแล้วนะ สำหรับบางคนน่ะ แต่ว่าคุณก็ตัดสินใจที่อาจจะไม่ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อนะคะ เพราะว่า ข่าวที่ได้มาเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นคนมีความสามารถนะคุณแก้ปัญหาได้นะคะบางคนอาจจะเจอกับงานที่ยากลำบากหรือว่าแบบ ลูกค้าที่ทำให้คุณต้องแบบอึดอัดนะถ้าคุณไม่ได้แบบเปลี่ยนงานนะคะอาจจะเป็นอะไรที่มันลำบากนะค่อนข้างลำบาก งานอาจจะเป็นคำสั่งไม่ชัดเจนหรือว่าส่งงานกลับไปแล้วแก้นะคะแก้ค่อนข้างเยอะหรือว่ากลายเป็นว่า ต้องเริ่มต้นใหม่ไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคือมันไม่ต่อเนื่องนะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ อึดอัดเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้สู้ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะจบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่6ดาบค่ะ เดือนนี้คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะคนที่อายุเยอะๆหน่อยนะคะเป็นชาวธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นแบบ ราศีกุมเหมือนคุณก็ได้นะคะราศี เมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ ค่ะหรือว่าเป็นลักษณะของ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะเป็นเด็กนะคะชาวธาตุดินชาวธาตุดินก็จะมีลักษณะที่ดูแบบดูนิ่งนะคะค่ะก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีกันพฤษภหรือว่ามังกรนะคะ เดือนนี้นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะเดือนนี้ ค่อนข้างมีอุปสรรคเข้ามานะคะมาเป็นระยะหรือว่าค่อนข้างที่จะ หนักเหมือนกันนะแต่ว่าคุณแก้ไขได้นะคะเพราะว่าคุณแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะในการ ทำงานนะคะ งานเนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษรายได้ยังเข้ามาในแบบที่ยังพอไปได้นะคะแต่ว่างานก็ยังต้องประคับประคองนะคะอาจจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าอะไรมากมายเนาะเดือนนี้อะไรที่รอคำตอบนะยังไม่ได้นะคะเดือนนี้นะคะ คือธุรกิจยังไปได้เรื่อยๆมีปัญหาเข้ามาเป็นระยะนะแต่ว่าสิ่งที่รอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะเดือนนี้ยังไม่ได้คำตอบยังไงก็ต้องรอไปก่อนนะคะแต่อาจจะไม่ใช่จังหวะในช่วงเวลาของเดือนนี้นะคะค่ะจบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะคนที่ว่างงานนะหรือว่ารองานอยู่เดือนนี้จะมีข่าวดีไหมนะคะ เดือนนี้คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ตามมาด้วยไพ่2ดาบค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคนที่ ว่างงานอยู่นะคะ เดือนนี้ถ้ามีอะไรที่ไม่สบายใจหรือว่ามีคนมาพูดอะไรที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกไม่ค่อยดีนะ เดือนนี้ให้คุณให้อภัยไปนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ลักษณะชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟจะมีความใจร้อนนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เดือนนี้ที่ค่อนข้างใจร้อนนะคะ ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เดือนนี้นะ เป็นเดือนของการตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยพร้อม แต่ก็มีเรื่องให้เข้ามาตัดสินใจนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่นี่แหละค่ะ เพราะว่ามีการเรียนรู้ศึกษานะคะ ซึ่ง ดูเหมือนจะไปได้ดีนะคะ แต่ในความรู้สึกของคุณตอนนี้ยังมีอะไรที่ติดขัดในใจนะ อาจจะแบบ ยังรู้สึกว่า คุณไม่มั่นใจอะว่าการเริ่มต้นครั้งนี้มันจะไปแบบมันจะใช่อย่างที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะ ค่ะ บางครั้งคุณอาจจะยังไม่อยากเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าคุณเองไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ายังไงนะ เดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่จะเข้าไปศึกษานะ กับงานที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ว่า คุณจะชอบงานนี้ไหมนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องการเงินเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ 9ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่9เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ เดือนนี้นะค่าใช้จ่ายนะ ในเดือนที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณระแวงนะคะไม่ค่อยกล้าใช้เงินนะคะ เดือนนี้คุณก็เลยรู้สึกระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากตัวคุณเองนะคะค่ะ ยังพอไปได้นะคะยังอยู่แบบยังมีเงินเข้ามานะคะแบบสบายๆอยู่นะแต่เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนรักนะคะ เกี่ยวกับ สิ่งที่แบบ คุณต้องจ่ายไปเพื่อแบบเหมือนอาจจะเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะที่คุณต้องจ่ายนะคะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่รายจ่ายที่จำเป็นแต่ว่าก็เป็นรายจ่ายที่คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจที่จะจ่ายนะคะค่ะแต่ว่าคุณก็ระมัดระวังอยู่นะคะเพราะว่า เดือนที่ผ่านมาอาจจะแบบมีอะไรที่คุณจ่ายไปแล้วคุณแบบเอ้ยเกือบจะหมุนเงินไม่ทันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเดือนนี้ก็ถือว่ายังผ่านไปได้สบายๆค่ะค่ะจบคำทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ